นี่เป็นปัญหาส่วนหนึ่งของหลายๆ ครั้งที่เรารันประชุมแล้วทำให้ไม่เกิดผลลัพธ์เท่าไหร่ เมื่อกี้เราได้ทราบเราได้เตรียมตัวกันแล้วกับ 6 เรื่องที่ต้องเตรียมก่อนไปเรียบร้อย ทีนี้เรามาดูขั้นตอนในวันที่เราประชุมบ้างนะครับ ถ้าเรามีเอกสารหรือว่าเราเตรียม ข้อมูลต่างๆที่เราได้เกริ่นไปเมื่อกี้แล้ว ถ้าหากให้ดีให้เราส่งให้กับทีมงานหรือผู้เข้าร่วมประชุมทราบก่อน ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เป็นเอกสารก็ได้ครับ ให้เขาได้อ่านมาก่อน ให้เขาได้ทำการบ้านมาก่อนสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อได้ในการเข้าประชุมจะได้เข้าใจได้เร็วขึ้นนะครับทีนี้พอมาถึงวันประชุมนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเริ่มต้นนะครับ นอกจากการเซตห้องพื้นที่นะครับ เทคนิคที่ผมแนะนำมากโดยส่วนใหญ่ที่ทำก็คือทำให้มันเกิดบรรยากาศที่แบบดี flow ก่อนก็คืออย่างเช่นมีน้ำดื่มเย็นๆนะครับ มีเพลงเปิดให้ฟังนะเปิด วิดีโอตอนไป outing ไปเที่ยวกันมาให้มัน คลึกครื้นบรรยากาศมันดีก่อนเหมือนเราเข้าร้านกาแฟใช่ไหมครับว่าได้ยินเสียงเพลงก่อนมันก็เบิกบานมันก็รื่นรมก่อนที่จะมาคุยกันจนให้เกิดความราบรื่นนะครับ ข้อที่1ครับพอเราเริ่มประชุมนะครับเราควรจะเริ่มให้ตรงเวลานะครับ หรือจะ late ก็ต้องบอกไม่ควรเกิน 15 นาที ทีนี้พอเราเริ่มอย่างที่1เราต้องพูดอะไรเริ่มอะไรก่อน ก็คือบอกวัตถุประสงค์ว่าวันนี้ที่เรามารวมตัวกัน เรามี วัตถุประสงค์อะไร มันมีความสำคัญยังไงของการสื่อสารประชุมวันนี้ อันนี้คือสิ่งที่1ที่เราต้องบอกนะครับ ข้อ2ครับเราก็ต้องบอก เป็นในเชิงของตัวเลขหรือสิ่งที่จับต้องได้ อย่างเช่น เราต้องบอกเป้าหมายว่าวันนี้มี2ข้อ1วันนี้เราต้องการสร้าง แจ้งให้ทราบถึงผลประกอบการของเราใน 3 เดือนที่ผ่านมา 2 เราต้องการหารือถึงการเพิ่มยอดขายของเราดังนั้นต้องการไอเดีย ต้องบอกให้ชัด อันนี้ต้องชัดนะกระชับนะครับอันที่ 1 บอกวัตถุประสงค์ใน2บอกเป้าหมายให้ชัดว่าวันนี้เราประชุมเสร็จเราต้องการผลลัพธ์อะไรนะครับ ข้อที่3ครับพอเราบอกเสร็จ เราต้องแน่ใจครับว่าผู้เข้าร่วมประชุมจะเข้าใจหรือว่ากังวลในเรื่องอะไรบ้าง เราก็เปิดโอกาสด้วยการ ถามครับว่าแต่ละคนเข้าประชุมเนี่ยพอทราบวัตถุประสงค์ พอทราบว่าเป้าหมายเราคือนี้เขาเข้าใจยังไง เขามีความคาดหวังอะไรบ้างกับการเข้าร่วมประชุมนะครับ ให้พูดทีละคนก็ได้ ถ้าเยอะก็ให้แบบเป็นแพรแชร์พูดกัน แล้วก็ ค่อยรวบรวมว่าวันนี้แต่ละคนคาดหวังอะไรกันบ้าง เราจะได้ทำงานถูกครับว่าวันนี้ประชุมมันควรจะตอบโจทย์ผู้เข้าร่วมด้วยเช่นกันนะครับนั้นก็ข้อ3คือให้เราถาม และเปิดโอกาสให้เขาแชร์ถึงความคาดหวังของเขานะครับ นี่คือข้อ3 ทีนี้ มาถึงข้อ 4 ครับ เราก็จะเป็นเรื่องของตัว content ละ content คือในระหว่างวาระที่เราเตรียมเช่น อาจจะเป็นเรื่องของการอัปเดตข้อมูลสถานการณ์ เรื่องของ ตัวเลข เรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆ คือเราก็ให้ข้อมูลเป็น content ที่เราเตรียมมาเรียบร้อยนะครับในหัวหน้าฝ่ายฝ่ายต่างๆ หรือผู้บริหารนะครับนี่คือเป็นช่วงของ content ตรงนี้อาจจะมีน้ำหนักหรือว่าเวลามากนิดนึงนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำลำดับต่อไปก็คือเปิดโอกาสให้เขามีการซัก ถามสอบถามแลกเปลี่ยนก็คือเป็นช่วงของผมเรียกว่าช่วง Q&A นะครับก็อาจจะเป็นการแต่ละคนถามคำถามว่าเอ๊ะตรงนั้นทำได้ไหมตรงนั้นผมต้องทำยังไง หรือว่าคู่แข่งเราจะเป็นอย่างนั้นให้เขาถาม เทคนิคคือให้ถามให้หมด นี่เป็นปัญหาส่วนหนึ่งของหลาย หลายครั้งที่เรารันประชุมแล้วทำให้ไม่เกิดผลลัพธ์เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมขอขยายความในประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ แต่ในช่วงนี้คือเปิด Q&A เพื่อเราจะได้ตอบคำซักถาม แล้วก็คนจะได้เคลียร์แล้วก็จะได้ไปทำงานได้อย่างมีพลังนะครับนะครับนี่คือส่วนที่5นะครับและส่วนที่ 6 ครับ สุดท้ายเราหลังจากที่เราตอบคำถามเราแจ้งให้ทราบเสร็จไม่ต้องมี action ทุกคนต้องออกไปทำอะไรบางอย่างดังนั้น สิ่งนี้ก็เราต้องสรุปครับว่าแต่ละคนแต่ละแผนก จะต้องออกไปทำอะไรนะครับ แล้วเราจะต้องเจอกันเมื่อไหร่นะฮะนั่นคือเราก็ต้องบอกเรื่องนี้นะครับ แต่เทคนิคมันมีอยู่ง่ายนิดเดียวครับ คือให้เขาเป็นคนบอกว่าวันนี้สิ่งที่เขาได้คืออะไรและเขาจะออกไปทำอะไรนะครับ นั่นคือในช่วงของวาระสุดท้ายและบรรยากาศมันก็จะดีด้วยใช่ไหมครับว่าคนมาแล้วผมได้ไอเดียผมได้พลังได้แลกเปลี่ยนมุมมองจากเพื่อนต่างแผนกเห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ทั้งหมดมี ขั้นตอนง่ายๆ อยู่เพียง 6 ขั้นตอนนะครับ ในการประชุมของเราที่จะมีประสิทธิภาพและท้ายสุดก็ไปตามงาน หลังประชุมก็ไปติดตามตามวันเวลาที่เราได้นัดหมายไว้ ก็เป็นอันสรุปประชุมที่มีประสิทธิภาพครับผมวันนี้